เล่าเรื่องย่อละครไวรัสวัยเลิฟ ชุดซูเปอร์กำลังจะตาย on air ทุกวันอาทิตย์เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีทางช่อง 7 HD เจน โบ นุ่น สามสาวพริตตี้ตัวท็อปอันดับต้นๆ เจน พริตตี้สาว เซ็กซี่ หน้าใหญ่ใจป้ำ ต้องเลี้ยงดูพ่อแม่ที่ป่วยอยู่บ้านนอก โบ พริตตี้สาวขาช็อป นิยมของแบรนด์เนม ถูกใจอะไรก็ต้องได้ เวลาเครียดก็มักจะช้อปปิ้งบำบัด และนุ่น พริตตี้สาวสายฮา ใช้ความตลกทำคลิปฮาๆลง TikTok และ YouTube เพื่อให้ได้ยอดวิวเยอะๆ จะได้มีสปอนเซอร์ฝากรีวิวของ เอาเงินมาจุนเจือเพื่อนยามอดอยาก ทั้งสามสาวเป็นเพื่อนรักตัวติดกัน ชนิดที่ว่าเจอเจนอยู่ที่ไหนก็ต้องเจอโบและนุ่นอยู่ด้วย เวลารับงานก็รับเป็นแพ็คแบบไม่ยอมแยกจากกันเด็ดขาด กินนอนอยู่อพาร์ตเมนต์ห้องเดียวกัน เวลามีเงินก็ใช้ชีวิตหรูหรา ทั้งดาวน์รถซื้อของแบรนด์เนม ใช้เงินอย่างกับน้ำ จนวันหนึ่งเกิดวิกฤตโควิดขึ้น ทั้งสามสาวตกงานทันที เงินที่มีอยู่ติดตัวเหลือกันไม่กี่พัน ต้องดิ้นรนเอาชีวิตรอดเพื่อหาเงินจ่ายค่าห้อง เลี้ยงปากเลี้ยงท้อง พากันงัดวิธีทั้งถูกและผิด เป้าหมายก็คือช่วยกันหาเงินให้ผ่านพ้นวิกฤตไปให้ได้ เจนตัดสินใจขายของออนไลน์ นุ่นและโบคอยช่วย โดยมีแฮงค์หนุ่มหน้าตาดี ฐานะดีคอยช่วยเหลือ และแนะนำการป้องกันตัวจากโควิด สิบเก้า ด้วยความเต็มใจ และคอยจีบนุ่นไปด้วย เหมือนว่าชีวิตเจนจะกลับมาดีขึ้น แต่เจนกลับต้องใช้เงินก้อนเมื่อพ่อป่วยหนัก จังหวะเดียวกับแซม หนุ่มเพย์บอยมาเสนองานให้เจน แต่แฮงค์ขัดว่าไม่อยากให้เจนรับ เพราะแฮงค์มีประวัติไม่ดีเรื่องผู้หญิง เจนสงสัยว่าทำไมแฮงค์ถึงรู้ แฮงค์แถเอาตัวรอดไปได้ แฮงค์และเพื่อนๆอยากจะช่วยเจน แต่เจนไม่อยากสร้างความลำบากให้เพื่อนๆ นุ่นเห็นแฮงค์กอดกับสาวใหญ่ นุ่นร้องไห้ผิดหวัง เจนกับโบมาเห็น ทั้งสามกอดกันร้องไห้ พวกเธอตัดสินใจไม่เชื่อแฮงค์อีกต่อไป และยังรับงานของแซมด้วย ฝ่ายแซมหลงรักเจน ทั้งสามสาวตัดสินใจรับงาน entertain จนตกอยู่ในอันตราย เพราะบางคนมีแผนร้าย พวกเธอโดนลวนลาม และเสี่ยงกับการติดโควิด สิบเก้า ด้านแฮงค์มีความลับที่เขาไม่ได้บอกกับสามสาว แม้แต่นุ่นผู้หญิงที่เขารัก แล้วใครล่ะที่จะช่วยให้สามสาว เจน โบ นุ่น พ้นวิกฤตครั้งนี้ไปได้ ในวิกฤตนั้นมีความรัก แต่จะสมหวังหรือไม่ต้องติดตามชม อย่าลืมกดแชร์และกด ซับสไครบ์ เพื่อติดตามข่าวและเรื่องย่อจากละครออนไลน์นะครับ